มาไม่ได้ชอบหนังสือไหนเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าพอดีเห็นมาแบบมีบูธก็เลยมาดูหนังสือเรียนแพทย์ ชอบบูธ textbook มากเลยอะเพราะว่าลดหนังสือลดราคาเยอะมากเลย ชอบทุกส่วนเลยค่ะ อ๋อพอดีเพื่อนเอามาให้ดูอะค่ะว่าแบบมีบูธลดราคาอยู่ คุณตาลโออิชิ <chuckles> ดีอยู่แล้วค่ะดีอยู่แล้ว อ๋ออยากให้มีทุกๆปีเลยอะค่ะ
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยอะค่ะ สมัยร5ประมาณนี้ชอบ จะเป็นเล่มเกี่ยวกับ พวกมเหสีเจ้าจอมมารดาสมัยร5ค่ะ ชอบส่วนโคสิตอะค่ะเป็นบูธหนังสือเกี่ยวกับเหมือนกับมีของร7มีหม่อมแคทเธอรีนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝึกงานอยู่กระทรวงต่างประเทศแล้วทีนี้พี่เขาก็พูดว่ามีงาน Bookfair ก็เลยมา ไม่ค่ะว่าตอนนี้ก็รู้สึก ดีอยู่แล้วโอเคอยู่แล้วแต่ เหมือนกับ มันเรามันงงๆอะเดินตอนแรกๆแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะไม่มีอะไร
โดยส่วนตัวชอบอ่านนิยายค่ะ ชอบอ่านนิยายเป็นพิเศษค่ะ ชอบงานของ นาวาร้อยกวีอะค่ะ เป็นหนังรักเกี่ยวกับเรื่องของวิศวกรกับ สถาปัตยกรรมอะค่ะ ชอบออกแนวแนวเนี้ยค่ะดวงกมลสมัยค่ะ ชอบส่วนของหนังสือค่ะ ถ้าเป็นหนังสือนี่ให้อยู่ทั้งวันก็อยู่ได้ค่ะ ทราบข่าวการจัดงานจากเพื่อนที่ทำงานค่ะ ไม่มีอะค่ะ คิดว่าแบบนี้ก็โอเคค่ะ เพราะว่าคนไม่พลุกพล่านสามารถดูหนังสือได้อย่างเต็มที่ดีค่ะ อยากให้มีทุกปีค่ะ
ตอนนี้ก็ดูหนังสือการ์ตูนเก่า ก็พวก textbook เอาไว้ใช้ในงานอะไรพวกนี้ด้วย ก็อันเนี้ยครับ มันเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนมาพอดีพวกแพลงก์ตอนอะไรพวกนี้พอดีครับ ก็บูธตรงที่เป็น textbook ตรงนั้นนะครับร้านหนังสือครับ เพื่อนบอกมาครับผม ไม่มีครับ อยากดีแล้วครับ
ก็หนังสือพวกท่องเที่ยวอะค่ะใช่ค่ะก็คือท่องเที่ยวเรื่อยๆอะค่ะจริงๆชอบร้านอาหาร <chuckles> อาหารก็เยอะค่ะแล้วก็หนังสือก็มีหลากหลายสำนักพิมพ์ค่ะแล้วก็หลากหลายแนวใช่ค่ะก็ ทำงานอยู่ข้างๆค่ะได้ดูป้ายดูอะไรแถวๆเนี้ยค่ะใช่จริงๆก็อยากให้มีแบบโปรโมตแล้วก็มีกิจกรรมระหว่างในช่วงตอนเที่ยงหรือในช่วงที่แบบคนกำลังพักอะค่ะ แล้วก็มีแบบลดราคาสินค้าหรือว่ามีการแนะนำสินค้าใหม่ๆหรือว่าโปรโมตโปรโมตโปรโมตงานน่ะค่ะให้เยอะกว่านี้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นงานที่น่าสนใจค่ะ